สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ ลมแรงหน่อยนะครับ วันนี้ออกมาทุ่งนา นะครับ ออกมาทุ่งนาแล้วก็ <laughs> ลมแรงเหมือนเดิมเลยนะครับโอเคนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีพระ <laughs> หาพระมารีวิวไม่ได้ ทำไมถึงหาไม่ได้ใช่ไหมฮะ <laughs> เพราะว่างบประมาณล่อยหลอนะครับงบประมาณล่อยหลอไม่เพียงพอที่จะเช่าหานะครับ แต่เงินซื้อมาหมากับบ่มีเด้นี่นะฮะ <laughs> นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ดูโฆษณาให้มันจบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเพราะว่าหมดงบอีหลีได้นี่นะครับหมดงบแล้วนะครับ มาชมพระที่ไม่ได้มีในกระแสไม่ได้มีใน ก็อาจจะบอกว่ามีในสารระบบก็ได้ แต่ว่าการหมุนเวียนในตลาดไม่มีนะครับก็น่าสนใจอย่างไร เราก็ต้องมาใส่ข้อความแบบโอเวอร์โมโม <laughs> นะฮะโมโมหน่อยนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญนะครับ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เขาเรียกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตร นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองคำวัดไตรมิตรนั่นแหละนะครับผมนี่ ชื่อเต็มก็จะเรียกว่า พระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรนะครับ โกลเด้นบูชาเนี่ยบุดดาเนี่ยนะครับวัดไตรมิตร เดี๋ยวกันนะ วัดไตรมิตร วิทยาราม นะครับวัดไตรมิตรวิทยารามไหมฮะ นะครับ ก็ประวัติของหลวงพ่อทองคำนะครับ ก็มีอยู่ในข้อมูลอยู่แล้วนะครับ คงไม่ได้เล่าเนาะนะครับ ก็เอาเป็นว่า หลวงพ่อทองคำนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญอีกองค์หนึ่งอีกพระพุทธรูปหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เพราะว่าตามประวัติเนี่ย คร่าวๆเนาะตามที่ผมไปอ่านแล้วก็จับใจความมานะครับ ก็เขาบอกว่าสร้างขึ้น ใครเป็นคนสร้าง ก็ไม่ทราบก็ไม่มีข้อมูลแน่ชัด แต่ว่าเขาสันนิษฐานว่า สร้างตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ กรุงสุโขทัยนะครับ สร้าง นะครับ โดยใช้ทองคำแท้นะครับ น้ำหนักทองเนี่ยเป็นพระทองคำที่ว่าหลวงพ่อทองคำเนี่ยนะฮะเป็นทองคำแท้ทั้งองค์นะครับ เป็นทองคำแท้ทั้งองค์นะครับ น้ำหนัก 5.5 ตัน ไม่ธรรมดาเด้น้ำหนักทองคำเนี่ยของหลวงพ่อทองคำเนี่ย 5.5 ตันนะครับ แสดงว่าเป็นพระพุทธรูปที่ไม่ใช่ว่าสามัญชนเนี่ยจะสร้างได้ แสดงว่าต้องเป็นระดับเขาเรียกอะไร ระดับใหญ่ๆอ่ะระดับอาจจะเป็นพระมหากษัตริย์หรือเจ้าเมืองด้วยซ้ำนะครับในการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะครับแล้วก็โบกปูนนะครับโบกปูนลงรักปิดทองโบกปูนลงรักไว้เนี่ยโอบไว้ทั้งทั่วองค์พระเนี่ยโอบไว้นะครับผมแล้วก็ เขาเรียกอะไร เอาไว้ปัดไว้ที่วัดอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ที่สุโขทัยอ่ะจากนั้นก็วัดก็ล้างก็เลยวัดล้างพอวัดล้างแล้วนะครับก็มีบริษัทเอกชนเขาไปจะไปขอเช่าที่ทำธุรกิจอะไรเขานี่แหละเขาก็เลยได้อัญเชิญมาไว้ที่วัดไตรมิตรตั้งแต่บัดนั้นจนถึงปัจจุบันนะครับผมพอที่จะเคลื่อนย้ายมาแล้วอะไร ตัวลอกตัวเชือกอะไรที่ยกมาเกิดขาดนั่นแหละทำให้พระพุทธรูปเนี่ยหล่นลงมาแล้วก็ ทำให้ไอ้ปูนที่โอบอยู่ไอ้ทั่วองค์พระเนี่ยกระเทาะออกมานิดนึงทีนี้ก็เห็นเนื้อข้างในว่า เป็นทองคำแท้นะครับหลังจากนั้น เจ้าอาวาสก็ได้ ลอกปูนออกทุบปูนออกก็เลยเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำแท้นั่นเองก็เลยเรียกว่าเป็นเขาก็เลยเรียกว่า หลวงพ่อทองคำนั่นเองนะครับก็ วัตถุมงคลวัดไตรมิตรก็สร้างกันหลายวาระแหละก็เหมือนกับหลวงพ่อโสธรเหมือนกับพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปหลวงพ่อโตวัดบางพีนะก็สร้างมาตั้งแต่ โบราณนะครับจนถึง ปัจจุบันนั่นแหละนะครับ สร้างมานะครับเราก็เลือกเอานะครับว่าเราจะเช่ารุ่นไหนชอบรุ่นไหนนะครับแต่อันเนี้ย นะครับรุ่นนี้นะครับก็เห็นการออกแบบสวยงามนะครับผมก็อดใจไม่ได้นะครับก็เลยเช่ามานะครับเช่ามาเพื่อที่จะ มาดูงานศิลป์นี่แหละเพราะว่าการแกะการออกแบบดูนะครับ การออกแบบนี่ นี่ฮะเห็นไหมฮะการออกแบบการแกะนี่โอ้โหสวยงามคมชัดนะฮะนี่ การออกแบบหลวงพ่อทองคำนะครับนี่ เห็นไหมฮะ นะครับนี่ ด้านล่างเป็นสิงห์สองตัว เป็นสิงห์สองตัวนะครับมา พิเศษตรงด้านหลังนะ รุ่นนี้จะเป็นพิเศษตรงด้านหลังตรงอะไรด้านหลังก็คือจะมี เขาเรียกอะไรจะมีพระประจำวันเนี่ย ทุกวันเลยนะครับครบ7วันเลยต่อโค้ดเป็นยันด้านหลังด้วยนะครับผม นะครับ นะครับมีพระประจำวันเนี่ยทุกปางเลยนะครับหลังพระประจำวันเนี่ยทุกปางเลยนะครับแล้วก็มีราหู แล้วก็ คาบไอ้วง12นักษัตรเนี่ย วง12นักษัตรเนี่ยชั่วฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะมีมะเมียเนี่ยพวกละกาจอกุลเนี่ย นะครับนี่ไว้อย่างนี้นะครับก็คือเป็นความหมายที่ว่า นะครับเป็นความหมายที่ว่า สามารถที่จะ แขวนได้ เกิดวันไหนก็แขวนได้นะครับเกิดปีไหนก็แขวนได้ นะครับ ก็เขาเรียกอะไร เป็น รูปพระพุทธเหรียญพระพุทธนะครับหลังพระประจำวันเกิดนะครับแล้วก็หนุนดวง นะครับคุ้มครองดวงชะตาหนุนดวงชะตาทุกวันเดือนปี ทุกราศีเกิดนะครับก็สามารถที่จะคือใครคิดไม่ออกหรือจำวันเกิดตัวเองไม่ได้นะครับจำวันเกิดตัวเองไม่ได้คิดไม่ออกว่าจะห้อยพระอะไรเป็นพระประจำวันดีจะหาอะไรมาหนุนดวงดี นะครับอันเนี้ยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ เขาเรียกอะไรทำให้เราไม่ต้องคิดเยอะนะฮะเผื่อ จำวันเกิดตัวเองไม่ได้นะครับเผื่ออยากจะหาอะไรหนุนดวง นะครับก็ครบทีเดียวเลยนะครับ แขวนองค์เดียวนะครับคุ้มครองได้ทุกอย่างทุกวันทุกวันเดือนปีทุกราศีเกิดนะครับ นัยยะดีนะผมว่าเนี่ยนะฮะการออกแบบการวางเขาเรียกอะไร เอาการวาง เขาเรียกอะไรการออกแบบการวางเขาเรียกอะไรเป็นนัยยะในการสร้างอะนะฮะนัยยะในการสร้างเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะมีอะไรแบบ โอ้เดี๋ยว นึกคำพูดไม่ออก <laughs> นะเหมือนกับว่า ครบเครื่องนั่นแหละนะครับผมครบเครื่องครบถ้วนสมบูรณ์แบบนั่นแหละนะครับทั้ง เป็นพระประจำวันด้วยทั้งเป็นราหูนะครับหนุนดวงด้วยหนุนดวงชะตานะครับพุทธคนก็ พระทองคำ มีเงินเรียกว่าน้องมีทองเรียกว่าพี่นะครับพระทองคำก็ นะก็ได้มีทองนะครับเขาเรียกว่ามีทองติดตัวนะครับ เป็นนามมงคลนะหลวงพ่อทองคำเนี่ยนะครับหลวงพ่อทองคำเป็นนามมงคลนะครับ ก็จะได้มีทองติดตัวมีทองมีพระพุทธรูปทองคำไว้บูชาก็ได้เรียกว่ามีทองติดตัวนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ทั้ง7วันทั้ง12ปีนะครับ ก็ เขาเรียกอะไรมีความโชคดีนะครับทัก ทุกนั่นแหละทุกวันเดือนปีทุกราศีเกิดนั่นแหละหนุนดวงชะตานะครับก็ ปีอันนี้จัดสร้างปี2553นะครับอ่ะ2553นะครับเพราะว่าด้านล่างเขาจะเขียนว่าเนี่ยฮะ วัดไตรมิตรแล้วก็ขีด นะ5ไหม นะครับ53เนาะไม่ใช่43ปี53อ่ะ นะครับ53นะครับก็ ปลุกเสกนะครับอธิษฐานจิตก็ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตร เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรแล้วก็ ชนวนมวลสารน่าจะเป็นอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศเนาะน่าจะมีการมีส่วนในการมอบชนวนมวลสาร เกี่ยวกับในการ หล่อเหรียญหรือทำวัตถุมงคลด้วยนะครับผมคิดว่านะเพราะว่า เขาเรียกอะไรเกี่ยวกับ หนุนดวงเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนะครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศจะเก่งทางการเขาเรียกอะไรการ ทำ เกี่ยวกับสืบชะตาต่อสืบชะตาหนุนดวงอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยจะเก่งเนี้ยทาง เขาเรียกเจ้าคุณธงชัยก็เก่งทางนี้แหละสืบชะตานะครับสืบชะตาหนุนชะตาอะไรประมาณนั้นนะเกี่ยวกับอย่างนั้นแหละนะครับผมก็ถือว่า ขึ้นชื่อนะครับในระดับประเทศด้วยแหละนะครับผมสำหรับเหรียญ สำหรับ เจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะครับผม ก็ เป็นพระใหม่แต่ว่าการออกแบบหรือวิธีหรือเขาเรียกรูปแบบในการสร้างนะค่อนข้างน่าสนใจนะครับก็คือว่าแขวนได้คนที่เกิดได้ทุกวันนะครับเกิดทุกวันเกิดทุกวันเดือนปีทุกราศีเกิดนะครับผมก็ ใครที่เขาเรียกอะไรคิดว่าตัวเองไม่มีโชคดวงไม่ดีดวงไม่ดีหรือดวงดีอยู่แล้วอยากดวงดีเยอะกว่าเดิมอีกนะครับก็ ต้อง เขาเรียกอะไรหามา บูชาเองก็แล้วกันนะครับราคาไม่ได้แพงนะครับราคาหลักสิบหลักร้อยอยู่เลยนะครับราคาอยู่ที่หลักสิบหลักร้อยอยู่เลยไม่ได้แพงนะครับอย่างเงี้ย นะครับดูราคากลางก็น่าไม่เกิน100หรอกนะครับน่าจะไม่เกินเหรียญละ100 200หรอกนะครับผมแต่เหรียญเนี้ยนะครับ ตามข้อมูลที่เห็นอยู่มันมีมาพร้อมกล่อง ที่อยู่ในเว็บเขาอ่ะจะคือ จัดสร้างนะครับเพื่อหาทุนสมทุนสร้าง เขาเรียกอะไรนะสำนักสงฆ์หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมนี่แหละอยู่ปากช่องอยู่โคราชนะจำชื่อไม่ได้นะครับก็ถือว่าเจตนาในการสร้างก็ดีอยู่นะครับเจตนาในการสร้างก็ดีอยู่นะครับเพราะว่าไปสมทบทุนสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะครับที่ ชื่อจำชื่อไม่ได้แต่ว่าอยู่ที่โคราชนั่นแหละ นะครับอยู่ที่โคราชนั่นแหละนะครับผมด้านหน้านะฮะมีสิงห์ นะครับสิงห์ก็หมายถึง ตบะอำนาจบารมีนะครับ จะได้หนุนดวงขึ้นให้มีสง่าราศีให้ดูเขาเรียกอะไร ดูมีสง่าราศีราศีจับนะครับมีเขาเรียกอะไรเหมือนกับราชสีห์แหละดูมีพลังเหมือนกับราชสีห์นั่นแหละนะครับที่อยู่ที่เขา อุปเทมาในเหรียญนี่แหละนะครับผมหลวงพ่อทองคำก็ นามก็เป็นมงคลนะครับจะได้มีเขาเรียกอะไรมีทอง <laughs> มีทองไว้ติดตัวถึงจะไม่ทองคำแท้แต่ก็มีนามว่าหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองคำเนี่ยนะฮะ ไว้ ติดตัวนะครับจะได้เป็นความเป็นสิริมงคลนะครับผมเงินทองวิ่งเข้าหา นะครับเห็นไหมเงินทองขนาดว่าตอนที่หล่อพระ <coughs> พระทองคำเห็นไหมฮะเขาต้องใช้ทอง 5.5 ตัน 5.5 ตันไม่ใช่น้อยแสดงว่า ก็ต้องรวบรวมเขาเรียกอะไรกำลังศรัทธาของคนในสมัยนั้นคงจะแบบรวบรวมมากใช่ไหมทองมาวิ่งเข้าหาจนได้สร้างมาเป็นพระพุทธรูปทองคำที่ถือว่าโอ้ ถือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศได้มั้งใหญ่ที่สุดประเทศหรือไหนใหญ่ที่สุดในโลกด้วยซ้ำเนาะทองคำแท้นะครับผม เขาบอกว่าเป็นทองคำที่ เขาเรียกอะไรแยกออกได้9ส่วนนะ <laughs> ตามข้อมูลเนี่ยนะฮะแยกออกได้9ส่วนเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมตามข้อมูลนะครับอ่ะนะครับผม ก็ เป็นพระใหม่นะครับแต่ว่าการออกแบบการอะไรก็ดูนะดูแบบ ทีเดียวจบเนาะไม่ต้องห้อยหลายองค์เห็นไหม เดี๋ยวจะห้อยปางนั้นบ้างปางนี้บ้างบางคนก็เปลี่ยนวันละปางวันจันทร์ก็แขวน ห้ามญาติวันอังคารก็ไสยญาติวันพุธก็อุ้มบาตรพฤหัสก็สมาธิ นะครับวันศุกร์ก็ ปาง ลำพึงนะครับวันอาทิตย์ก็ปางถวายเนตร นะครับวันเสาร์ก็นาคปก คือบางคนก็จะหาพระแบบห้อยประจำวันเปลี่ยนไปประจำวันปางนั้นปางนี้ไงนะครับผมก็ อันนี้ก็คือว่าห้อยเหรียญเดียวได้ทุกวันเลยนะครับมีทุกปางเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนพระประจำวันบ่อยนะครับผมนี่เห็นไหม เครื่องรางราหูมาหนุนดวงอีกทีเนี้ย ทางวัดก็เห็นไหม ทำราหูเห็นไหมนี่ฮะ นะครับทำราหูมาให้ด้วยนะครับราหูมาให้ด้วยทั้งเขาเรียกอะไร12นักษัตรเลยนะครับคุ้มครองดวงชะตาหนุนดวงชะตาคุ้มครองดวงชะตานะครับองค์พระราหูนะครับที่เดียวจบเลยนะครับมีโค้ดตอกตรงนี้เป็นยันโค้ดตรงนี้นะฮะนี่ เห็นไหมเนี่ย นะครับก็ถือว่าเหรียญเดียวที่ สร้างขึ้นมาแล้วก็ให้ทุกอย่างนะครับให้ทุกอย่างครบไปหมดเลยนะครับ เขาเรียก all in one all in one ทั้งหมดก็รวมอยู่ในที่นี่เลยนะครับผมเห็นไหมฮะ ดูสวยงามไหมนะครับผมนี่ ถ้าลงกล้องนี่จะสวยนะฮะนี่เห็นไหม นะครับนี่ ปั๊บมีภาษาอังกฤษด้วย มีภาษาอังกฤษด้วยไงนะครับเอาไว้ go inter นะครับ ครับผมนี่เห็นไหม ขอบตัดเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ใครชอบแนวแนวนะฮะแนวแนว พุทธคุณเอาไปทางหนุนดวงนะครับหนุนดวงโภคทรัพย์นะครับหนุนดวงโภคทรัพย์ก็ แล้วก็อีกนึงคือราคาเช่าหาก็ถ้าเป็นภาษาพระเครื่องเขาบอกว่าไม่มีราคา เพราะว่าเขาเรียกอะไร ในวงการยังไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรเยอะแยะในการซื้อขายพูดง่ายๆมันยังไม่มีการซื้อขายนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เน้นแบบซื้อมาขายไงนะครับเราเน้น เช่ามาแล้วแขวนพึ่งพุทธคุณนะครับก็เป็น อีกเหรียญหนึ่งที่ออกแบบได้สวยแล้วก็ราคาย่อมเยาราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับราคาหลักสิบหลักร้อย ไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครชอบแนว เขาเรียกอะไรแนวโภคทรัพย์แนวหนุนดวงดวงตกดวงไม่ดีนะครับผม ก็ลอง หามาบูชาลองดูนะครับผม มีประสบการณ์ยังไงก็เล่าสู่กันฟังด้วยนะครับส่วนผมก็คงไม่ได้แขวน <laughs> นะครับผมมีพระเยอะและไม่ได้แขวนอันนี้ก็เช่ามาเห็นออกแบบสวยงามดีก็เลยเช่ามาด้วยนะครับนี่ นะออกแบบได้สวยอยู่เห็นไหมดูเป็นขลังๆไงไม่รู้นะฮะ นะครับ ฟึบนะดูพระใหม่ไปก่อนนะครับช่วงนี้ยังหาพระเก่าไม่ได้หาพระเก่ามาได้อยู่แต่ว่าหาที่พระยังไม่ได้ <laughs> บางทีเอาลึกลับมาโพดนะฮะเอาหาลึกลับมาแล้วก็หาที่ไม่เจอก็เลยยังไม่ได้อะไรมาให้ดูแบบแปลกๆก็ดูแบบง่ายๆไปก่อนเนาะดูไปเล่นๆไปดูเพลินๆไป นะฮะสำหรับสมาคมคนชอบพระ <laughs> นะครับคนชอบพระก็ดูเพลินๆไป ไปทำนั่งกินลาบวัวมันเขาไม่มีใครดูเว้ยเนาะไปนั่งกินต้มอึ่งนี่ ไปนั่งกินต้มอึ่งแม่ไข่เนี่ยก็บ่มีคนเบิ่งคือเพิ่นเด้นะครับสงสัยกินคำน้อยโพดมั้งมันต้องกินคำใหญ่ๆใช่ไหม ต้องนั่งกินข้าวต้องกินคำใหญ่ๆอย่างเงี้ยคนค่อยดูใช่ไหมหรือยังไง นะฮะทำคลิปเมื่อเขาไม่มีใครดูนะครับมาดูแต่นี่แหละผมมาทำพระเครื่องนี่ คนมาดูผมก็เลยต้องจำเป็นต้องทำด้วยนี่ นะครับแต่ทำจนเช่าพระจน งบประมาณเริ่มล่อยหลอแล้วนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็ กดอะไรหลายๆอย่างเขามีอะไรให้กดก็กดไปนั่นแหละครับเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับให้มีแรงมีกำลังให้เดินทางไปหาเขี่ยกอง นะครับเขี่ยกองประคองชีพมานั่งโม้ให้ฟังนะครับผม อ้าวโอเคนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ